ไม่อยากเล่นก็ไม่อยากเล่น
ก็เนี่ยผมก็เล่นตั้งแต่เช้าเนี่ยเล่นกับพัดสองคนพี่ดอยเขาก็ไม่เล่น
ผมอยากมาเล่นอยู่นะเห็นออนดิกันอยู่
โอ้
แต่ผมมาทำธุระ
อย่าเลยพี่ อย่าเลยอย่าเลยอย่าชวนผมมาโอ้โหกว่าจะมาแต่ละวันแต่ละวันโอ้
พี่ มาทำธุระไงแล้ว
หลอกผมมาติดเพราะผมติดอ่ะทิ้งเงี้ย ดูดิคนเรานิสัยเงี้ย
<laughs> ไงวะพี่ผมก็มาเล่นไง
โอ้โหลองมาแต่ละที พี่หนุ่มคนที่เก็บคอนตอนเช้าไปไหนวะ
ผมก็มานะ อ่ะเกมนี้มันไม่มีคนไง
อ๋อเดี๋ยวเก็บเนี่ยเดี๋ยวเก็บเลยเนี่ยเอา top เซิร์ฟเนี่ย
มันมีแต่นี่ไง อะไรอะซูเปอร์ไง
เออเนี่ยเดี๋ยวเอาเลยซูเปอร์เนี่ย
ซูเปอร์มีได้แค่คนเดียวพี่
เออผมจะไปขึ้น top หนึ่งอ่ะ
ก็ top หนึ่งอะต้อง
ไอ้เหี้ยสองตัวสองตัวนั่นน่ะ
top หนึ่งอย่างเดียว
นั่นแหละไอ้สองตัวเหี้ยนั่นน่ะที่ชื่อเดียวกันคล้ายๆกันอ่ะไปส่องมาแล้ว
ไอคนจีนพี่พวกนั้นอะ
หรอไม่รู้แม่งชื่ออังกฤษ
ใช่พี่ลองเอาชื่อไปค้นหาดิมันเป็นสตรีมเมอร์พี่สตรีมเมอร์คนจีน
อ๋อแต่ว่ามันต้องเล่นเก่งอะดิ
เล่นเก่งพี่เล่นเก่งเล่นเก่งผมเจอมาแล้ว
ใน stream
ไอ้เหี้ยยับเลยผมอะไปสองคนพี่ดอยไงยังไงก็ยับ
อ๋อ อ๋อมันมาทีมเหรอ
มันมาทีมพี่เป็นทีม
อ๋อ ว่าอยู่ทำไมมันคงมันขึ้นง่ายขนาดเนาะ มันต้องมีทีมจริงๆ
ทั้งตัวผมห้าหมดแล้ว
โอ้เกินไป
ต่อห้าเกาะห้าหมวกห้า
เกิน
ลำซ้ำตอนนี้ผม
ไปแทงแทนผมเลยนะ
ได้พี่
มารับลูกกระสุนแทนผมเลย
ผมสายเบเกอร์
เออลูกกระสุนผมเนี่ย เอ้ย
โดนเพื่อนยิง
ดูซี่ห้าดาวเอามาดิ
โดนเพื่อนยิงโคตรแรงเลยพี่โดนเพื่อนยิงแต่ละที
หรอ
ใช่ตอนที่ผมยิงพี่อะเลือดเยอะปะล่ะ
ไม่แน่ใจ
โอ้โหพี่
คนเหรอ
ไม่กระสุนผม900 นัดอะ
เหี้ยตกใจคิดว่ามีคน พี่ก็เก็บเวอร์เกินพี่หนุ่ม
ดูในดิสพี่ดูในดิส
ครับพี่อะเก็บเวอร์เกิน
ดูในดิสกระสุน900 นัดดูดิ <laughs> มันจะเยอะไงพี่ผมอะไรนี่เลย
อ๋อกูต้องขาวกระเป๋าสามอีก ผมรู้สึกว่าไม่อยากคราฟกระเป๋าเลยเวลาได้คราฟกระเป๋าไม่ค่อยอยากคราฟ
ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะตายวะ
ของแม่งก็เต็ม
มีกระสุนเยอะแบบนี้แล้วไม่ปลอดภัยเลยวะ
โชคดีพี่
พี่มีในไหมว่าแผ่นกล่องเครื่องมืออะ
ผมยังไม่ได้คราฟสักอันเลยเนี่ยผมเก็บดองไว้เนี่ย ผมดองไว้หมดเลยยังไม่ได้คราฟเลยเพิ่งคราฟกระเป๋าไปอันเดียว หน้าผมหายวะ
ยาวอ่ะเก็บยาวก่อน
มีคนพี่หน้าผม
ตายพี่ตาย
เห็นดาวแม่งของจริงว่ะลั่นอย่างไวเลย พี่ของเต็มเลยตรงผม เก็บป่ะ
ผมขอมาเก็บแคปซูลแป๊บนึงพี่
โอเค ตรงผมของเต็ม ในกล่องอะ ออกมาที่ของมา อุ้ยใครยิงกูอะ
พี่ตรงนี้มีคนมีตรงนี้มีคน
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
วิ่งอยู่พี่ ในกระท่อมเหรอหน้าผม ตาย น้องสอง หลัง
ตาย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 
พี่ โอ้ยสัตว์เอ้ยเถือกโดนกูอีก เหี้ยเอ้ยสาไปสอง อ๋อเหี้ยแล้วแม่งอยู่นอกวงแม่งไอ้นี่มองเห็นชัดกว่า
เฮ้ย กระต๊อบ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 
พี่หนุ่มปั๊มนึงนะ ปั๊มดาวอ่ะ พี่หนุ่มชั้นสอง พี่หนุ่มเข้าไม่ได้พี่หนุ่ม หมดปะ
ตายหมดตายหมด
ยิงไม่ทะลุหรือไงวะ
มันทะลุแต่ทะลุน้อยพี่
อ๋อ
แต่ก็มี
ก็ว่ายิงเขา
damage อยู่มี damage อยู่แต่มันทะลุน้อย
ผมจะยิงไปชุบมันเนี่ย โดนเลยพี่ ตรงม้าผมมีคนนะ เสียงหลังตึกเหมือนมีนะพี่
พี่เอาซ้ายก่อนปะ
ตรงมาร์คสี่ผม สายมันไปแล้วไง เหลืองหน้าพี่ ตามผมหน่อยได้ปะ
ตามผมหน่อยได้ปะ
ข้างหน้ามีอ่ะ
มาขอบวงเลยพี่
มาเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย ผมสไลด์เข้าป๊อปแบบ ไม่มีวะพี่หนุ่ม ไปไหนเราไม่รู้อะ
นู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่น
มาหน่อยมาหน่อย
โดดเข้าวง
เจ็บเจ็บเจ็บ
มีตัวหนึ่งตัวหนึ่งมา
ปั๊มมาพี่มาไหนวะ
นี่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 
พี่หนุ่มหน้าผม เจ็บมากหินสองหิน ผมว่า เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเพื่อนหลบหน่อยเพื่อน ข้างหน้าเลยหินมาสองอ่ะ
ตาย
สวยสวย โหเชี่ยติดเพื่อนกูไม่ได้จะไปยิงสักทีไอ้สัตว์เนี่ย จะไปยิงก็ไม่ได้ยิงไงเหี้ยติดแม่งอีก
ผมต้องการอันนี้ว่ะพี่
อะไรพี่
ยา power
อะไรวะ
ยา power
power ผมมีอันหนึ่งอ่ะอันเดียวเนี่ยกล่องเนี้ยมีไอพี่วงมา
ไปพี่ได้อยู่
ต้องเข้าไปเล่นบ้านวะพี่
ใช่พี่ต้องยึดก่อนคนนั้นจะมาแล้ว
ไปเดี๋ยว
ตีข้างหลังเมื่อกี้ที่มันยิงกันอยู่เมื่อกี้
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
นั่นแหละ
หลังหลังหลังอยู่ไกลไกลอยู่ไกล
ตุยหลังแม่งเลยพี่
ด้านหน้ามีพี่เอียนอยู่ ด้านหน้าผม
ตรงนี้มีตรงนี้มีเต็มเลยพี่ซ้ายมือเราเต็มเลยเอาหลังก่อนเอาหลังก่อนเอาหลังก่อน
สไลด์มาตัวนึงสไลด์ตัวสไลด์เจ็บตัวสไลด์เจ็บมากตัวสไลด์เจ็บมาก วิ่งออกไปซ้ายวิ่งออกไปซ้าย จะน็อกจะน็อกก่อนแดงจะน็อกก่อนห้าจะน็อก ก่อนห้าจะน็อก ก่อนห้า พี่มัน airdrop ลง สองหนึ่งตายนี่ตายเลยนะ ตายเลยสองวะ
ตรงมายังไม่ตายพี่ตรงยังไม่ตายยังไม่ตาย
กำลังไปเพื่อนน็อกไปแล้วเพื่อนยิงไปแล้ว เหลืออยู่ปะ เหลือปะเหลือปะ
ตายพี่ตาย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 ชุบได้
เหลืออะไรวะ
ข้างหลังมาแล้วพี่ข้างหลังมาข้างหลังมาตีหลังมา
อะไรมา สโมกอยู่พี่คานมาสโมกให้รัวๆเลย คานมาคานมา คานมาคานมา ทำไมชุบตัวหน้าวะ
พี่ต้อง
โอ้เพื่อนไม่ชุบอีก ดีนะยิงไม่โดนผมไอ้เหี้ยสมมติผมจะ5-6 ลูกปาไปอ่ะ โดนผมว่ะ โอ้ ผม
แป๊บนึงนะเพื่อนผมซุปไม่ได้วะ
แป๊บนึงนะเพื่อนผมซุปไม่ได้ว่ะ ขวาเข้า พี่หนุ่มถอยเลยพี่หนุ่มถอย พี่หนุ่มได้พี่หนุ่มโอ้โหไม่ได้ว่ะเฮียไม่ทัน
Code. 2, 3, 4, code. Code.
โอ้ย
2, 3, 4, sir.
โว้ย ซุปเปอร์เสร็จอยู่แล้ววิเดียว
2, 3, on duty.
นี่แหละ
Armed and ready. Yes, armed.
เคลียร์
ไม่พี่
4, 2, 3, 3,
ถ้าเราเคลียร์ข้างล่างเราก็โดนข้างหลังอยู่ดีพี่เห็นปะล่ะมันลงมาแล้ว
นั่นแหละพี่
มันเข้าบ้านด้วยนะ โห